แก่แล้ว เพื่อนๆ แก่แล้วค่ะ ทำไมถึงไม่มีใครเห็นแก่อะไรอย่างงี้ ไม่เอาเข้าไปค่ะ
เห็ดเกลือค่ะ เห็ดเกลือ เห็ดเกลือค่ะเพื่อนๆ อุ้ยงาม งาม เดี๋ยวเอาไปด้วยค่ะ งามค่ะ อืม ไป เห็ดเกลือค่ะเพื่อนๆ เห็ดเกลือ เก็บค่ะ เก็บ ดอกอย่างงามเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยงามค่ะเพื่อนๆ เห็ดเกลือป่านี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆจ้า ไปจ้า เห็ดผึ้งน้อยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยหัวหักค่ะ หัวหัก โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเพื่อนๆ ดู โอ้ยดูสิเห็ดผึ้งน้อยออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โอ้ยงาม ดอกนี้ไม่เอานะคะ ป้าวิไม่เอาค่ะ ถ้าดอกแก่ป้าวิสั่งว่าไม่เอาค่ะเพื่อนๆ พี่ย่าก็จะเก็บแต่ดอกงามๆอย่างนี้ไปให้นางค่ะเพื่อนๆ ไปจ้า เยอะเยอะเยอะ
ธัญญาแบบนี้ไม่เอา
อ๋ออันไหนไม่เอา
มันโตแล้ว
อันไหนเนี่ย
เอาแอร์ที่แบบแน่นๆเลย
ตัวเองเอา
เพราะตอนนี้เอาไปแช่แข็ง
เองจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละเนี่ยเนี่ยตุมๆแบบนี้ที่แบบขามันก็ยังแข็งเลย ถ้านั่นแล้วไม่เอา
จ้ะ เพื่อนๆดูเห็ดไอ้นี่
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
งามงามดูดิแต่พี่ย่าไม่เก็บค่ะวันนี้
โอ้ยธัญญา
จ๋า
เห็ดนี่เต็มเลยแปลกเลย
โอ้ยผึ้งน้อยผึ้งน้อยเพื่อนๆดู
นี่เต็ม
นี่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  นี่อีก นู่นอีกสองดอกโอ้ย
เนี่ย
ดู
ป้าออสแกชอบเก็บ
ฮะ
แล้วแกไม่มา
เออช่างแก อุ้ยลุยลุย
เออมันมันสวยยิ่งกับเห็ดที่นั่นอีก
ป๊าดมีแต่ดอก
เออ
อ่อนๆตุมๆ
ใช่
ดู
เออ
ดู
ปีนี้มันมีเห็ดไว้เก็บไว้แกงเลยนะเนี่ย ได้เห็ดนี้ก็ยังดีอ่ะ ใช่ดูที่ทำดอกมันหัก เออแบบเนี้ยตุม
ดูดอกนะ โอ้ยมีแต่ดอกเล็กๆดอกละคำเพื่อนๆดอกละคำ
ๆใช่ แบบนี้แหละแกงแล้วแบบ แซ่บหลายอ่ะ
ฟิน
แซ่บหลายอ่ะ
เดี๋ยวไปหาอีกหาอีก
เยอะแยะเลยนะข้างหลังนี่
จ้า โอ้ยเพื่อนๆยังไม่ได้เดินไปไหนเลยดูสิ โอ้ย
ตกลงเราจะได้เห็ดไอ้ไข่ยูแฮนหรือเปล่าเนี่ย
ใครอยู่แฮนหรือเปล่านี่ มัวแต่เก็บเห็ดผึ้งน้อยอยู่นี่ เห็ดเกลืองามงาม เพื่อนๆดูเห็ดเกลือดูความงามของเขาค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆดูเห็ดเกลือดอกนี้ค่ะ ดูความงามงดงามของเขาความสมบูรณ์ โอ้ จ้า
แบบนี้เลย ดอกก็ช้า
ขอนสนค่ะเพื่อนๆดูขอนสนค่ะจริงๆแล้วอันนี้มันก็เอาได้อยู่ถ้าจะเอาก็เอาได้ค่ะแต่พี่ย่าไม่เก็บนะคะเพื่อนๆไปไปไป เห็ดเกลือค่ะเพื่อนๆเห็ดเกลือ แต่ว่าอันนี้คือเขาแก่พี่ย่าก็ไม่เอานะจ๊ะ ก็เอาเขาไว้ที่เดิมจ้าแต่เขาสวยเนาะเพื่อนๆเขาสวยดี จ้ะเอาของเขาเอาเขาไว้ที่เดิมจ้ะ เก็บเห็ดขอนสนให้ป้าวิก่อนค่ะ นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึง นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ ขอนสนให้ป้าวิ เอ้ยไม่ใช่ขอนสนผึ้งน้อย ผึ้งน้อย พอมีค่ะ โอ้อันนี้ขาใหญ่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แก่หรือยังไอ้ที่เธอกล้าเหยียบเนี่ย
นี่ ให้ดูก่อนสิ อุ้ยขาใหญ่
บางทีบางทียังไม่แก่
นี่
ยังพอยังพอลุ้น
อุ้ยอันนี้อันนี้สวยว้ายอันนี้สวย
มันเสียดายเนี่ย
อุ้ย อันนี้ป้าวิชอบค่ะเพื่อนๆบอกเลยนี่นี่นี่อันนี้ขาใหญ่เพื่อนๆนี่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 
หลวงพี่ท่านมีลิ้นพิเศษนะ
แท้เด
ท่านบอ้กว่าขมขม
โอ้ยอันนี้
มีรสขมขมถ้าจะเหยียบดอกมันสวยเห็นปะ
นี่เพื่อนๆดู
เห็นไหม
ล่า
อะไร ดอกสวย
เห็นอีกดอกหนึ่งตรงนี้ เพื่อนๆนี่ นี่ไง อุ้ยขา ความขา
ขามันเออค่ะดูดีๆเพราะไอ้ตรงนี้มัน
ยุย ยุยยุยยุย
ขาใหญ่อ่ะ
ไอ้ยะ
ขาใหญ่ชอบ
นี่ ขาใหญ่ ขาใหญ่ขาอวบขาทึม นี่
เฮ้ยอย่างนั้นชอบ
นี่
เฮ้ยอย่างนั้นชอบอย่างนั้นชอบ นั่งดูอันนั้นโน่น
อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้าอุ้ยสองดอกอุ้ยสามสี่ห้า
เออ โอ้เยอะแยะเลย
เฮ้ย
อืมอืม
นี่ ดอกละคำจ้าเพื่อนๆ
โน่นดอก
โอ้ นี่
อ้ายข้างหลังเธอเออ
โอ้
อย่าถอยหลังค่ะ ถอยหลังเธอเหยียบเออ
เฮ้ยอันนี้สวยนี่สวยขาใหญ่
ไม่
อวบอึม
อย่างนี้ก็มองไม่เห็นกัน
อึมอวบอวบอึม
เออ
อุ้ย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 เจออีกแล้ว
เออมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน
ว้ายว้ายว้าย
มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะ
ว้าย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 นี่
นั่งนั่งดูดิโอ้ยนี่
ดู ว้าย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 
ธัญญาเต็มเลย เต็มตึงเลย
ว้ายดอกละคำเพื่อนๆดูสิน่ารัก้
โอ ยมันดีจังเลยมันอยู่เป็นกลุ่ม
โอ้ ยดูเพื่อนๆน่ารัก นี่เขาเรียกว่าตะมุตะมิของจริง ดูกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเพื่อนๆ
แต่ที่เธอเดินเดินนะไม่แน่ใจนะเธอเหยียบ
เพื่อนๆดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก ไปจ้ะเก็บ เก็บกลุ่มนี้ไปก่อน นี่
โอ้โห ผมนี่นะ
ตรงนี้ก็สวยอ้ายนี่นี่นี่สองดอกนี้ ดู ดอกละคำ
นั่นแหละ ละคำเราก็เอา เพราะว่า
นี่
มันอ่อนดี
อ่อนดูเพื่อนๆดูความอ่อนของเขาค่ะ เพื่อนๆดูดอกนี้งาม เดี๋ยวเลยมา เลยมานี่ นี่ ดูความน่ารัก นี่คือตะมุตะมิของจริงเพื่อนๆเอ๋ย แล้วก็เดี๋ยวนะให้เพื่อนๆดูดอกนี้ เอาขึ้นมาจากเฟิร์น นี่ นี่คือ ตะมุตะมิของจริงนะเพื่อนๆ แล้วก็มีตรงนี้อีกสองดอกค่ะ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่งจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุ้ย งาม ดู ดอกละคำพอดีพอดี ค่ะ ตรงนี้ขายาว เพราะว่าเขาเกิดตรงมอสนะ ตรงนี้ขาไม่อ้วนนะ คนละพันกันป้าวิบอกคนละพันค่ะพวกขายาวนี่คือคนละพัน แต่ดอกมันยังตูมอยู่นะคะป้าวิขา โอ้ โอ้เยอะ เก็บไปก่อน ให้ป้าวิไปเลือกเอา นี่ค่ะ เดี๋ยวนะนี่อีก โอ้เต็มมือแล้วเพื่อนๆ เต็มมือแล้วค่ะ นี่อีก นี่ค่ะ นี่อันนี้ขาอวบขาเหลืองขาอวบป้าวิเขาจะชอบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆป้าวิจะชอบขาเหลืองอวบใหญ่ค่ะนางจะไม่ค่อยชอบขาแดง นี่ค่ะ ไปจ้ะ ดอกนี้สวย นี่จ้า ถัดมาก็มีอีกดอกหนึ่งตรงนี้จ้ะ นี่ตรงนี้ก็สวย นี่ นี่จ้ะ ผึ้งน้อยหอยสังของป้าวิขาใหญ่ค่ะถ้าขาใหญ่อย่างนี้ป้าวิเอาค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้สงสัยไม่รู้ใครมา ดอกนี้ จ้า ดอก ดอกละคำเพื่อนๆ
เพราะว่ามีดอกตุ่มด้วยเนี่ย
นี่จ้ะนี่
เฮ้ยมีมีมี
อู้ขายาวพะวิ
ฮะ ขายาวไม่เอาเอาขาวตุ่มๆเออ
แต่มันตูมนะ จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยเว้ยไปวินี่ดูดู
เนี่ยเนี่ย
งามงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ตามก่อน
วาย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  วายวายวาย ว่าไปว่าไป
ตะกร้า ทิ้งตะกร้าเลยเนี่ย
อันนี้ไม่เอาชราภาพอันนี้ก็ชราภาพแต่เราจะมาเอาดอกนี้ อืมขาขาอุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่รอด
โอ้โหเนี่ยตูมดีจัง้
โอ ย
โอ้ย
นี่ดูชราแล้วเพื่อนๆ
เมื่อกี้นี่ได้อินดิโกมาดอกหนึ่งด้วยดอกนี้
เอาไปดูนี่เอ้าจริงดิ ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย แต่อันนี้โอ้ยไม่ได้แล้ว เราเอาดอกเล็กเขา อุ้ยดอกนี้งามเงิบ ตูดุ้ง ได้ไหม ป้าดดอกใหญ่แท้ ไม่เอาเนาะใหญ่เกิน เราตอนนี้เราเลือกเห็ดได้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยภูมิใจมากเลยกับเห็ดร่มของพี่ย่าอุ้ยงาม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  ดูดูดอกนี้ ดูเห็ดดินดอกนี้เพื่อนๆงามอ่ะดูดิ แต่ เราไม่เอาจ้ะ เอาไว้ที่เดิมจ้ะ เจอเห็ดดินอีกดอกนึงค่ะเพื่อนๆดอกนี้ก็งามจ้ะ เออดอกนี้เดี๋ยวพี่ย่าเอาไปด้วยดีกว่านะ เขางาม เดี๋ยวเอาเอาดอกนี้ไปด้วยจ้ะ ไปคู่กันเนาะเออ งามอยู่ กับเห็ดร่ม <laughs> ไปจ้ะ เพื่อนๆดูเห็ดเต็มป่าไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเพอเวอร์เพเว่ เพื่อนๆเอ้ย ทีนี้ เราก็ต้องเลือกเอาเนาะว่าเราจะเอาเห็ดอะไร
จะเอาไปทำอะไร ไม่จะกินก็ได้
โอ้ยงามอยู่ <laughs> ป้าวีบอกเห็ดผึ้งน้อย
เห็ดผึ้งน้อยเลย
<laughs> ป้าวีบอกมาเก็บเห็ดผึ้งน้อยได้แต่เห็ดไม่เป็นเรื่องเป็นราววะสั้น <laughs>
เห็ดเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยกินเต็มเลย ไม่มีใครกิน แต่ว่าถึงเวลาไม่มีกินเนี่ย
ใช่
จะรู้ว่าอร่อย เออแต่ไปแช่ไว้งั้นแหละ ว้าย หัก
พอเวลาไม่มีกินจริงๆมันก็อร่อยอยู่
ถึงว่า
ใส่มาม่ายังอร่อยเลยหน้าหนาวฤดูหนาวอ่ะ
ไปซื้อเขานี่จะบอกว่า
ไม่มีเด้อไปซื้อเขาไม่มีเด้อเห็ดพวกเนี้ยเห็ดป่าพวกเนี้ย แล้วป่าเขาป่าสะอาดด้วย
อร่อย
ได้ไหม แก่หมดแล้ว แก่ แต่ดอกนี้ได้ เห็นไหมเพื่อนๆ มันค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆมันมืดแล้วมันเริ่มที่จะมองไม่เห็นดอกเห็ดแล้ว เดี๋ยวพี่ย่ากับป้าวิก็จะออกจากป่าแล้วเหมือนกันจ้ะ เพราะว่าวันนี้เรามาช้าเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุยกันต่อจ้าเพื่อนๆพรุ่งนี้เรา
เธอไม่สนใจแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่สนใจอ่ะ ดอกหนึ่ง
แต่มันยังยังมีเยอะอยู่นะ
<laughs> นางยังไม่อยากออกจากป่าเลยเพื่อนๆเพราะว่า
มันอยากได้เห็ดขาใหญ่อย่างเงี้ย
พอนั่งลงแล้วมันก็เห็นเห็ดน่ะถึงไม่อยากนั่งไง พอนั่งลงปุ๊บก็เห็นเห็ดปั๊บ
แมน
เอา อืม
เธอก็เก็บแต่ที่บานเบลอเบลอ
เออ
รังผึ้ง
อุ้ยงามอยู่ด้วยเนาะ งามอยู่
เห็นไหม
ทำเหมือนว่า
เห็นไหม
นี่ งามอยู่ไปพอแล้วได้แกงหม้อใหญ่แล้ว โอ้จะออกจากป่าแล้วมาเจอเห็ด เห็ดดินอย่างสวยเลยเพื่อนๆเอาเอาไปด้วยเอาไปด้วยไปจ้ะไปจ้ะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเก็บซะหน่อย ตั้งโทโลอยู่งาม เอานางไปด้วยก็แล้วกัน เพราะนางงาม
งามไหม
โอ้ยป้า
ใช่แล้วนะ อินดิโก้หรือเปล่า
อินดิโก
ใช่
โอ้ยงามงาม
เห็นไหมดูดีๆนะดูดี้ๆนะ
ตายแล ว
เออเออนี่ มาเลย อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้จ้ะ
โอ้ ย
ที่จะเลยหนีนี่ของแท้นี่ของ
งาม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 เอาไปพี่ โอ้หัวหัก หัวหักอ้วนดีอยู่แต่หัวหัก
โอ้โหหักเลยเหรอ
เอา
ตายตายตาย
ดอกละคำ
ใช่
ดูเขาเล็กมาก
ไม่เหมือน
แต่เขาก็งามมากเหมือนกัน
ไม่เหมือนป่าเรา ป่าเรานั่น เนี่ยเหรอ ไปไหม อืม